Smart mode.
ว้าว
Start charging.
โอ้ตรงนี้มีลมอุ่นๆออกมานะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมิ้งจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะของ UWANT ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น D ห้าร้อย Pro นะคะ เขาบอกว่ารุ่นนี้นะสามารถดูดฝุ่นถูพื้น ล้างพื้นนะคะ ขัดพื้นได้ด้วยนะ และเขาเนี่ยยังมีถังน้ำดีถังน้ำเสียมาให้เราด้วยนะคะ สามารถซักมอบได้อบลมร้อนได้อ๋อที่สำคัญนะตะกี้มิ้งลืมบอกไปนะเขาว่ามีแรงดูดให้เราถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน พี เอ นะคะ ก็โหความสามารถของเขาขนาดนี้นะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาเนี่ยจะสามารถทำได้คุ้มกับค่าตัวเขาหรือเปล่านะคะ คลิปนี้นะมิ้งจะมาจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ ว่าเขาสามารถทำความสะอาดได้จริงไหมขัดพื้นคราบสกปรกมากขนาดไหน หรือว่าของตกลงพื้นของที่เปียกนะคะ หรือว่าของที่เราทำหกเนี่ยเขาสามารถดูดแล้วก็ทำความสะอาดเช็ดขัดได้หรือเปล่านะคะ คลิปนี้มิ้งจัดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันในคลิปเลยค่ะ ทีนี้นะคะเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ากล่องหูหนักนะ กล่องกล่องนี้นะคะ ถ้าเกิดเราซื้อมาเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะคะ บอกก่อนนะว่าหนักอยู่พอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะ และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราได้มาภายในหนึ่งกล่องนะคะ ทุกอย่างของเขานะดูพรีเมียมมากเลยค่ะ ดูวัสดุเขาดูพรีเมียมแล้วก็สีสันนะคะน่าใช้ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะคะ ในแต่ละชิ้นนะมาดูตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะสำคัญมากเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแท่นชาร์จหรือว่าสถานีชาร์จของเขานะคะ ตัวสถานีชาร์จของเขานะจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ซึ่งปกติอะเวลาที่เราจะเอาเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นนะคะ ไปที่แท่นชาร์จนะคะ เราต้องยกใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ต้องค่ะ เราแค่ดันเข้านะคะ เขาอะก็จะเข้าสู่สถานีชาร์จค่ะ แล้วเขาก็จะไปทำความสะอาดตัวเองอบลมร้อนซักผ้าของตัวเองได้เลยค่ะ เวลาที่เขาอบลมร้อนนะคะ ลมอะก็จะออกมาบริเวณนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาใช้ความร้อนนะคะในการที่จะอบผ้าม๊อบนะคะอยู่ที่ หกสิบ องศานะ ตัวปลั๊กนะคะปลั๊กจะเป็นแบบหัวกลมค่ะ ส่วนอีกตัวที่ใช้กับสถานีชาร์จของเขานะคะ ก็คือนี่ค่ะถาดค่ะ ถาดตัวนี้เนี่ยก็คือเอาไว้ให้เราดันนะคะที่เครื่องดูดฝุ่นถูพื้นของเราเนี่ยดันเข้าไปเก็บค่ะ และตัวนี้เนี่ยเขายังสามารถเอาออกมาล้างทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็คือด้ามจับของเขาค่ะ ด้ามจับตัวนี้จะไม่เหมือนด้ามจับทั่วไปนะคะ เพราะว่าด้ามจับของเขาเนี่ยจะเป็นด้ามจับแบบลอยตัวค่ะ ซึ่งทำให้องศามือของเรานะคะ เวลาที่เรากำลังทำความสะอาดเนี่ยไม่เมื่อยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องการปรับสรีระแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถดูดฝุ่นถูพื้นได้นานยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ทำให้ปวดเมื่อยตัวด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอะไหล่นะคะที่เขาจะเพิ่มมาให้เรานะคะ นี่นะคะ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นม็อบลูกกลิ้งถูพื้นแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีตัวไส้กรองค่ะ ซึ่งตัวไส้กรองกับม็อบลูกกลิ้งเนี่ยในตัวของเขานะคะเขาก็จะให้มาแล้วนะคะหนึ่งเซตนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยเราต้องการที่จะเปลี่ยนใช้งานนะคะเขาก็จะมีมาให้ค่ะนี่และนี่ค่ะเขาก็ยังให้น้ำยาถูพื้นทำความสะอาดเรามาด้วยนะคะตัวนี้และแปรงทำความสะอาดค่ะเอาไว้ทำความสะอาดถังน้ำนะคะแล้วก็ทำความสะอาดทั่วไปนะคะสำหรับเครื่องนี้นะและเขาก็มีคู่มือมาให้เราด้วยนะคะแบบนี้ซึ่งในคู่มือเนี่ยเขามีภาษาไทยมาให้เราด้วยนะคะแล้วก็บอกรายละเอียดวิธีการใช้งานต่างๆเอาไว้ครบละเอียดถี่ถ้วนเลยค่ะสุดท้ายนะคะก็คือตัวเอกของเราค่ะก็คือเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นของเราค่ะความพิเศษของ UWANT D ห้าร้อย Pro ตัวนี้นะคะเขาเนี่ยนอกจากจะดูดฝุ่นได้แล้วนะเขายังสามารถถูพื้นค่ะขัดพื้นแล้วก็ล้างพื้นได้ด้วยนะคะเขาเนี่ยสามารถดูดน้ำสกปรกเข้าไปนะคะแล้วก็ทำความสะอาดพื้นให้เราได้ในคราวเดียวเลยค่ะพลังการดูดฝุ่นของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน พี เอ เลยนะคะแล้วก็ตัวลูกกลิ้งของเขานะคะสามารถเอาออกมาทำความสะอาดได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถทำความสะอาดตัวเองได้เลยนะเขาสามารถซักนะคะแล้วก็อบแห้งได้ในตัวด้วยค่ะสำหรับตัวถังน้ำดีน้ำเสียเขานะคะนี่เขามีแยกให้เราด้วยนะซึ่งเราแกะออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะนี่แกะง่ายมากข้างหน้าตรงนี้นะคะจะเป็นไส้กรองค่ะสามารถดึงไส้กรองตรงนี้ออกมาได้นะคะถ้าเกิดเขาสกปรกเกินกว่าที่เราจะทำความสะอาดเขาเนี่ยเราก็มีอะไหล่เปลี่ยนให้นะคะแบบนี้ค่ะนี่นะเขาจะมีถังน้ำดีอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีท่อนะเนี่ยอย่างที่เราเห็นตรงนี้นะเขาจะเป็นแท่งกำจัดกลิ่นนะคะให้กลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ยไม่ออกมารบกวนเราเลยนะคะเวลาที่เราจะเอาออกมาล้างทำความสะอาดนะคะก็ดึงตรงนี้ได้เลยนี่ว้าดู นี่เป็นแท่งแบบนี้นะและบริเวณตรงนี้นะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะเนี่ยที่เอาเข้าเอาออกได้แบบเนี้ยเขาอาจจะเป็นตัวกรองนะคะตัวคั่นเลยแหละว่าเออสิ่งสกปรกนะสมมุติว่าเส้นบะหมี่หรือว่าเศษสิ่งสกปรกอะไรต่างๆนะคะเขาจะแยกไว้ตรงชั้นบนตรงนี้นะเวลาที่เราจะเอาออกมาทำความสะอาดเนี่ยเขาก็จะไม่ไปปะปนกับน้ำข้างล่างตรงนี้นะคะตัวถังน้ำเสียของเขานะคะมีความจุอยู่ที่เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ค่ะส่วนตัวถังน้ำดีของเขานะคะจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะตัวถังน้ำดีของเขานะคะอันนี้จะแกะไม่ได้นะคะแต่เราสามารถแกะเติมน้ำตรงนี้ได้ค่ะเขาจะมีพลาสติกนะคะเป็นยางอย่างเงี้ยให้เราแล้วก็ดึงออกมาเราสามารถเติมน้ำลงไปตรงนี้นะคะพร้อมกับผสมน้ำยาทำความสะอาดไปได้ด้วยเลยนะคะและการทำความสะอาดของเขานะคะตัวม็อบเนี่ยเขาจะมีแรงหมุนใช่ไหมคะแล้วก็มีแรงกดอยู่ที่ สามสิบห้า เอ็น ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงทำความสะอาดได้ถึงแบบ Deep Clean นะคะก็คือสิ่งสกปรกคราบฝังลึกนะคะที่เราต้องการทำความสะอาดอยู่ที่พื้นนะคะเขาก็จะหลุดออกง่ายค่ะตัวม็อบทำความสะอาดพื้นตัวนี้นะคะเราสามารถแกะออกมาได้ด้วยนะโดยการที่เรานะคะกดตรงนี้เขาจะมีปุ่มตรงนี้ให้เราเห็นไหม นี่แล้วก็กดพร้อมกันออกมาแบบนี้แล้วก็ดึงออกมาค่ะตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะสีเงินเงินเนี่ยเรากดเข้าไปค่ะ เห็นไหมว่าตรงนี้เขาดึงออกมาแล้วนะ เราก็แค่เอาเขาออกมาอย่างนี้ค่ะ นี่เราก็จะเอาเขาออกมาทำความสะอาดได้แล้วค่ะ แล้วข้างในตัวม็อบนะ จะเป็นแบบนี้ค่ะอ๋อแล้วเขาแบบดันออกมาได้แบบนี้ด้วยนะ แล้วถ้าบ้านใครนะคะ มีผู้หญิงผมยาวแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะจะเอาไปใช้ในร้านเสริมสวยร้านทำผมนะคะตัวนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ นี่เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะเป็นเทคโนโลยีหวีอัจฉริยะนะคะ ที่ป้องกันนะคะไม่ให้เส้นผมเนี่ยเข้าไปพันนะคะ นี่และอีกอย่างหนึ่งนะ ตัวนี้นะคะอ่ะมิ้งให้ดูอีกรอบหนึ่งเห็นไหมคะว่าม็อบของเขาอ่ะจะชิดขอบนะคะ ทั้งขอบบนแล้วก็ขอบด้านข้างแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำความสะอาดขอบแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยให้ความสะอาดนะคะ สม่ำเสมอกันแล้วก็ได้ทั้งด้านข้างนะคะ เดี๋ยวมิ้งก็จะมีรูปให้ดูนะ
Power off.
อันนี้นะมิ้งลองเอาฝุ่นมาวางนะคะ เนี่ยมิ้งจะบอกว่าเขาเก็บหมดเลยนะ ตามขอบแล้วก็ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะ ใช้ได้เลยนะ และอีกอย่างหนึ่งนะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นเหมือนมีล้อแค่สองล้อใช่ไหมคะแต่จริงๆอ่ะเขามีล้อเล็กๆตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งล้อทั้งสี่ตัวเนี้ยนะคะ เขาจะช่วยทุ่นแรงเราค่ะทำให้การถูพื้นนะคะ หรือว่าการดูดฝุ่นของเราเนี่ยมีความลื่นไหลมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้น และยังไม่พอนะ ตัวเนี้ย เขาบอกว่าอ่ะเสียบเข้าไปอย่างนี้เลย เขาสามารถเอนนะคะได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้นะเขาก็สามารถเข้าใต้เตียงนะคะ ใต้โต๊ะหรือว่าใต้โซฟาได้นะคะ ที่มีพื้นที่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาเนี่ยจะไม่ลื่นนะเนี่ยขนาดนี้อยู่บนพรมนะเขายังลื่นมากเลยค่ะ แล้วเขาก็ทำความสะอาดได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงเยอะเลยค่ะ และพอเราเชื่อมต่อตัวด้ามนะคะ เข้ากับตัวเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นแล้วนะคะ ตัวด้ามตรงนี้นะ เราสามารถปรับได้ค่ะอ่ะ ดึงออกมาอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะจับเขาในการทำความสะอาดนะคะ เราก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ไปตามองศาที่เรากำลังทำความสะอาดได้ค่ะ นี่นะนี่ก็คือคุณสมบัติของเขานะคะ ก็ประมาณนี้นะ ไปค่ะไปดูกันว่าเขาเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้มากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์พร้อมกันค่ะ เอาให้เต็มคราบเต็มเหนียวไปเลยค่ะ
Start charging.
คราวนี้เรามาดูกันที่ปุ่มการใช้งานแต่ละปุ่มของเขานะคะ ปุ่มแรกนะ อันนี้นะคะ นี่ก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นเฟืองอันนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่เลือกการใช้งานนะคะ ว่าเราต้องการจะใช้งานในโหมดอะไรนะคะ จะมีอยู่สามแบบนะคะ ให้เราเลือกตรงนี้นะคะ ก็กดที่ตัวเฟืองได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวมิ้นจะกดให้ดูนะ
Power mode.
อ่าอันนี้จะเป็นโหมด power นะคะ ก็คือน่าจะเป็นการที่ดูดฝุ่นถูพื้นนะคะ แบบที่สกปรกมากๆนะคะ
Dry mode.
อ่าอันนี้ dry mode นะคะ ก็ดูดฝุ่นอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องถูพื้นนะคะ
Smart mode.
อันนี้ เอ ไอ จะเป็นคนคิดให้เรานะคะ จะเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ อันนี้นะอ่าทีนี้เรามาดูตัวนี้กันก่อนค่ะ ปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ทำความสะอาดในตัวนะคะ และปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ควบคุมปริมาณน้ำด้วยนะ พอเรากดเข้าไปค่ะ
High water output.
อ่า นี่ระดับน้ำสูงนะคะ ก็จะบอกเรา
Low water output.
อ่า ระดับน้ำต่ำค่ะ
Normal water output.
อันนี้ระดับน้ำปกตินะคะ ทีนี้เนี่ยตัวนี้ปุ่มนี้นะคะก็คือปุ่มเปิดปิดเสียงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยค่ะ ทีนี้นะเรามาดูกันนะว่าทั้งคราบน้ำนะคราบนมแล้วนะคะ แล้วก็เศษอาหารเส้นผมนะ แล้วก็ฝุ่นอันเล็กนะคะ ดูว่าเขาจะสามารถทำความสะอาดได้ไหมนะ
Power, power mode.
เรามาดูกันนะคะ โอ้
Power off. Please return to the charging station.
ทุกอย่างหายไปไวมาก คือเมื่อสักครู่นี้นะ คือแบบหายเกลี้ยงไปแบบในพริบตาเลยนะ อ่ะ ดูที่มือมิงนะ แล้วฝุ่นคือเขาดูดเขาดูดไวมากอ่ะ มิงไม่ได้ใช้แรงเลยนะ เอาจริงๆนะมิงตกใจนะ คือเรียกว่าลากมิงไปเลยดีกว่านะ คือมิงไม่ได้บังคับอะไรเขาเลย มิงแค่พยายามให้เขาไปในทิศทางที่มิงอยากจะให้เอ่อดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็ถูพื้นนะ แล้วเขาก็ลากมิงไปเลย แล้วมันไวมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก เดี๋ยวมิงจะลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวมิงจะทำให้พื้นมิงสกปรกสุดๆเลยนะคะ
Power mode.
Power off.
โอ้พื้นสะอาดเลยนะคะ แล้วก็ไม่แฉะนะ เนี่ย เหลือแค่ความชื้นนิดนึงเป็นปกติของการที่เราต้องถูพื้นนะคะ เมื่อกี้คราบสกปรกเลยนะ ดู โอ้ย ทิชชู่ปิว เนี่ยไม่มีสะดุดเลยนะ แล้วถูพื้นนะ ไม่มีความเหนียวติดเลยนะคะ ทั้งๆที่เมื่อกี้เนี่ยมีทั้งนม มีทั้งเอ่อคุกกี้นะ แล้วก็บะหมี่นะคะ ทีนี้เรามาลองกับกระดาษทิชชู่มั่งนะคะ ว่าเขาจะติดไหมเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะ
Smart mode.
ว้าว เกลี้ยงนะ อันนี้เป็นน้ำหวานนะคะ แล้วก็เป็นซีอิ๊วหวานนะ แล้วก็เป็นคราบกาแฟที่เลอะน้ำนะคะ แล้วมันจะเหนียวมาก แล้วก็จะมีคราบเอ่อมาม่าด้วยนะ อันนี้จะเป็นคราบที่ เวลาเราทำความสะอาดเนี่ยเราจะเกลียดมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเจ้าตัวเครื่องนี้จะทำความสะอาดได้ไหมนะคะ อันนี้มิ้งจะไม่กด power นะ มิ้งจะกดโหมด smart เขาเฉยๆเลยนะคะ
Smart mode. Please return to the charging station.
นี่นะ มิ้งใช้โหมดเอ่อ smart ของเขานะคะ และเนี่ยคือเขาก็ทำความสะอาดได้นะ แล้วก็สะอาดด้วยนะ ใช้ได้นะ แล้วก็มีความชื้นอยู่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่เขาแถมมาให้นะ มิ้งก็ใช้นะ นี่นะคะอโอเค นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถังน้ำเสียเขาจะเป็นยังไงนะโอเค ปึ๊บ นี่เขาแยกกันนะ เนี่ยขยะพวกนี้เขาจะไม่ลงไปอยู่ในถังน้ำข้างล่างนี้นะคะ นี่ก็จะมีนิดหน่อย ขยะใหญ่ๆนะจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ทิ้งไปเลยละกัน ส่วนขยะที่เล็กมากๆฝอยๆก็จะไปตกอยู่ในถังน้ำเสียอย่างนี้นะคะ เรียบร้อย และอย่างตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ มิ้งใช้เขาแบบทรหดมากเลยนะวันนี้ เราสามารถล้างทำความสะอาดเขาได้หมดนะ เพราะว่าเขามีกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ หก เลยนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวมิ้งก็จะให้เขาทำความสะอาดตัวเองนะคะ วิธีเอาเข้าแท่นชาร์จนะ ก็ง่ายๆค่ะ เลื่อนเข้าไปแบบนี้ ตึ๊บ ดึงขึ้น
Start charging.
เขาก็ชาร์จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ให้เขาทำความสะอาดนะ
Cleaning complete. Begin hot air drying.
โอ้ตรงนี้มีลมอุ่นๆออกมานะคะ อืม อุ่น อุ่นไปค่อนข้างร้อนเลยแหละ นี่อันนี้นะคะ เขาก็ทำความสะอาดนะคะ อบแห้งตัวเองเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะสะอาดจริงหรือเปล่านะคะ โอ้ สะอาดจริงนะ เดี๋ยวมิ้งแกะออกมาให้ดูเลย เดี๋ยวมิ้งขอดมแป๊บนึงนะ ไม่เหม็นอับด้วยนะ ระบบทำความสะอาดตัวเอง อบแห้งนะคะ มิ้งว่าผ่านเลยค่ะตัวนี้ ก็หลังจากที่มิ้งนะคะ ได้ทดลองใช้เขาแบบสมบุกสมบันแล้วนะ ผลออกมาเนี่ยก็เกินคาดนะ มิ้งรู้สึกว่าเขาทำได้ดีนะคะกับ UWANT ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับใครนะคะที่ใช้เครื่องดูดฝุ่นถูพื้นแบบมิ้งนะ จะรู้เลยว่าเขาทุ่นระยะเวลาในการทำงานบ้านของเราไปได้เยอะมากนะ แล้วก็เวลาที่เราถูพื้นหรือว่าพื้นที่สกปรกมากๆอ่ะเราต้องใช้แรงเยอะใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราใช้ที่ถูพื้นธรรมดา เครื่องดูดฝุ่นถูพื้นอัตโนมัติอ่ะจะทุ่นแรงเรานะคะ แล้วก็ทำให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องง่าย บางทีการถูพื้นด้วยเอ่อที่ถูพื้นธรรมดาอาจจะต้องใช้เวลาในการทำความสะอาดที่ยาวขึ้นนะคะ แต่ตัวนี้ช่วยย่นระยะเวลาแล้วก็ทำให้มิ้งรู้สึกว่าการถูพื้นการดูดฝุ่นอ่ะมันเป็นเรื่องง่ายนะคะ แล้วก็ใช้เวลาทำความสะอาดบ้านได้ไม่ได้นานมากเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะกำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นล้างพื้นขัดพื้นดีๆสักตัวนะคะ ก็นี่เลยค่ะ UWANT นะคะ D ห้าร้อย Pro ค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะคะ ราคาเนี่ยก็ทำออกมาระดับกลางๆนะคะ ให้เราเข้าถึงง่ายนะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เดี๋ยวมิ้งก็จะลงลิงก์นะคะ แล้วก็ YouTube Shopping เอาไว้ให้นะคะ รายละเอียดก็ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้นะคะ ถ้าเกิดมีโค้ดหรือว่าเก็บโค้ดได้นะคะ แล้วก็ช่วง สี่ทับสี่ ห้าทับห้า สามทับสาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีส่วนลดด้วยก็ลองเข้าไปดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้มิ้งต้องลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามิ้งฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ